ครับก็สวัสดีพี่ๆน้าๆเนาะแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านเนาะ ก็วันนี้ พามาออกหมายเนาะครับ นี่ก็อยู่หลังปากแพรกเนาะ หลังอบต.ปากแพรกครับ เลยแวะเข้ามาดูฮะ เผื่อมีตัวฮะ ก็หลังจากที่ เพิ่ง หายป่วยนะครับ ก็ไม่ได้ออกไปทำคลิปเนาะ ป่วยครับเพิ่งหาย กักตัวครับ10 วัน ก็ตอนป่วยผมไปตรวจนะ ตรวจไม่เจอนะครับตรวจไม่พบไม่พบเชื้อเนาะ พอหายป่วยแล้วไปซื้อแบบตรวจมาตรวจซ้ำอีกทีเอ้าพบเชื้อสรุป <laughs> มีเชื้ออีก ติดโควิดนะครับ เลย ต้องพักรักษาตัวครับยาวเลย ก็ มาลุ้นไปด้วยกันครับว่าคลิปนี้จะมีตัวให้ยิงหรือเปล่าถ้าเกิดไม่มีก็เดี๋ยว เลยไปแถวอ่างหนองปลาไหลต่อเลยเนาะ เดินยิงดู เดินดูปลาช่อนริมฝั่งเนาะ สายๆเดี๋ยวช่วงเช้าก็ เดินดูแถวๆนี้ครับ เดี๋ยวมีตัว หมายสวยอยู่นะครับ ลุยกันเลย โดนไหม โดน โดนแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว ของเลยของเลย เอา ได้ผลงานแล้วพี่น้อง ช่อนในช่อน ตายไหม ไม่โดนท่านผู้ชม ย้ายหมาย ช่อนป๊อก โอ้ไม่โดน ช่อนป๊อก ไม่ใช่ปลา โดนนะครับ นี่ครับหงายท้องเลย หงายท้องเลย ข้าม ครับก็มาถึงบ้านแล้วเนาะ ก็หมายวันนี้เป็นหมายเดินยิงนะครับ ไม่มีต้นไม้ให้ขึ้นยิงแล้วครับน้ำมันลด ก็กลับมาแล้ว ฝนมันจะตกครับก็เลยหนีฝน ก็ได้มาแค่นี้ครับปลาเกลือปลาช่อน2ตัว ปลาช่อน2ตัวแล้วก็ปลานิลปลาเกลือ มี ไซส์ใหญ่มาตวง นึกว่าจะไม่มีปลาแล้วนะครับ ก็ช็อตยิงก็ได้เท่าที่ได้เนาะ อากาศมันร้อนแล้วกล้องมันตัดครับกล้องมันร้อนจัด มันตัดไปเองครับ ก็ถ่ายติดมั่งไม่ติดมั่ง ก็อย่าว่ากันเด้อ ก็เอาคลิปลงแค่พอไม่ให้มันในนี่เฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็ไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะไปแก้ตัวใหม่ ส่วนคลิปนี้ก็ได้เท่านี้แหละครับ <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปออกหมายที่ไหนนี่ ค่อยมาลุ้นกันว่าจะพาไปที่ไหนเนาะ ช่วงนี้ก็หาหมายใหม่ๆอยู่เรื่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ